หวัดดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่ในแมปสามัญประจำบ้าน Grow a Garden อีกแล้ว วันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ที่กูก๊อปเข้ามา เออ ไอ้เหี้ยที่นี่ไม่เอาเลยแล้วที่ที่อะไรไม่ออกก๊อปเขาไว้ก่อนน่ะ คือผมจะใช้เวลาประมาณ สี่ชั่วโมงนะครับ ในการให้แรคคูนกับปลาหมึกเนี่ย ผมไปฟาร์มตังแบบขโมยอย่างเดียวอ่ะ คือถามว่าผมมี Queen Bee นะครับทำไมถึงไม่ใช้ก็คือไอ้ Queen Bee เนี่ย มันจะมีสอง skill แล้วคือกูระแวงว่าไอ้ปลาหมึกสองตัวสามตัวเนี่ย มันจะไปก๊อป skill pollinate Queen Bee มาเว้ยเออ ผมก็จะไม่ต้องใช้เป็นปลาหมึกสามแล้วก็แรคคูนสองอันนี้ก็เป็นแรคคูน iron skin ที่ผมเพิ่งสุ่มได้ตอนเช้ามาเองนะครับแล้วงั้นเดี๋ยวผมขอ on สักครู่คนดูเขาต้องการอะไรจากกูกูแค่มาอัดคลิปเองเว้ยโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ตอนแรคคูนผมขโมยเลยแล้วกัน
Three days later.
โอเคครับคนดูตอนนี้ก็เหลือประมาณอีกประมาณสามสิบกว่าวินะครับ ก็คือคนแม่งมาลุมสวนกูทำไมไม่รู้ คือทำไมอ่ะมันมันแปลกอ่ะก็แค่มีแรคคูนสองตัวแล้วก็ปลาหมึกสามตัวเฉยเออ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะมีอะไรบ้าง แล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ไอสัตว์มึงอย่าให้เอากูเอาไอดีลองกูมาด้วยอันนี้แค่น้ำจิ้มเฉยแค่มาฟาร์มตังค์เนี่ยครับอีกเจ็ดวิเดี๋ยวเรามาดูแรคคูนผมว่าจะวิ่งไปตรงไหนกันวันนี้ยังไม่มีอะไรไปละลูกพี่กูไหนวะตัวไหนเนี่ยตัวไหนมันจะไปอยู่นะนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้วิ่งไปละวิ่งไปละโอ้โหยวิ่งไปไหนวะนะเดี๋ยวเราดูอีกตัวนะครับเฮ้ยตัวนี้ก็น่าจะวิ่งไปละก็ทำไมมึงไม่วิ่งไปวะมึงรอเหี้ยอะไรไอ้เรื่อง skin มันก๊อปมาหรออะไรวะโอ้โหกูโดนเกรียนไอสัตว์
เฮ้ยกูโดนเกลียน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 โอ้มันเกลียนกู
โอ้โหไอ้เหี้ยตัว iron skin กูแม่งไม่ได้ผลมาโอ้ไม่ครับผลแหละโอ้ยสัตว์ส้นตีนนี่หายไอ้เหี้ยโอ้โทมิโร่แปดสิบเอ็ดเหรียญโอ้โหลูกพี่เกินไปว่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ปลาหมึกแม่งขโมยเลยแล้วกันอีกสามนาทีโอเคครับตอนนี้ก็เหลือสี่วิสุดท้ายนี่ไงพร้อมลั่นละโอ้โหลูกพี่ผมว่าอย่าไปสวนโอ้ยโอเคครับสวนนี้อุ้ยเชี่ยมึงปลูกอะไรไว้เนี่ยปลาดาวปลาดาวทำอะไรได้วะคุณดูโอ้โหลูกพี่ไปละแม่งไปแล้วไงไปสามตัวแล้วทำไมต้องเป็นสวนนั้นสวนนี้ไม่ได้เหรอผมว่าพี่ขอของดีๆนะผมว่าโอเคครับตอนนี้ตัวแรกก็กลับมาละก็เดี๋ยวเราดูว่าได้อะไร แคคตัส
Bruh.
อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราดูอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคอีกตัวหนึ่งมาละ หมุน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 พร้อมลั่นทุ่ง วิ่งไป อุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเข้าเข้าสวนนี้ไปเลยเข้าสวนนี้ไปเลย เดี๋ยวลองขายดูนะครับตรงนี้ ขายหมดในกระเป๋าเลย สองล้าน โอ้ย ไวอยู่นะนี่ นี่นะผม คือตอนนี้ก็เหลือประมาณยี่สิบสองวิเราคือดูดิ โอ้ยรู้แต่ละสวนนี่ ขโมยทีกูแบบโอ้ยหกร้อยล้านอ่ะ ขอให้มันขโมยโดนอ่ะ กูขอแค่คนเท่านี้เอง ขอให้ขโมยโดนอ่ะ ไอ้สวนเนี่ย อันไหนก็ได้อ่ะ กูขอแค่ขโมยโดนก็พออ่ะ โอ้ย ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ สามวิ มา ไปลูกพี่ วิ่งออกสวนนี่เลย โอ้โอ้มึงเลี้ยวไปไหนน่ะ โอ้ยลูกพี่ กลับมาก่อน พี่ฟังก่อนพี่ พี่ โอ้โหแม่งวิ่งเข้าดงไผ่โน่นเลย ไอ้เหี้ยเห็นแล้วขนลุกไอ้สัสโอ้โห ไม่ไหวอ่ะแบบนี้กูไม่ไหวจริงนะเว้ย โอ้มาขโมยมาขโมยต้นไผ่ไปจริงด้วยไอ้เหี้ย โอ้ คำพูดมากมายความหมายขโมยต้นไผ่ไอ้สัตว์ ไหนอ่ะ เดี๋ยวดูราคาของต้นนี้ดูครับ ได้กี่บาท ห้าแสนอืม เชี่ยเชี่ยเชี่ยลูกพี่กูไปนะไอ้เหี้ยไปต้นบานาน่ากูขอลอง โอ้ ไอ้เหี้ยแล้วคูณกระจอกไอ้สัตว์โอ้แล้วคูณปลอมไอ้เหี้ย
A few minutes later.
โอเคครับ ตอนนี้ก็คือ มาละ โอ้โหลูกพี่กูกลับไปโน่นไอ้เหี้ยกูขอเหอะมึงอย่าไปตรงนั้นเลย โอ้โหไอ้เหี้ยขอมึงเป็นแสนมึงหยิบกล้วยกูกูลองเลยอู้บูนบอสซอมบูนบอสซอมลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ ผมว่าอะ เชี่ยมาแล้วไง ต้องมีขโมยดีไง แต่กูกูขอตัวนี้ได้ไหมเพื่อนไปเลยไปเลย เชี่ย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  เลี้ยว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 มึงเลี้ยวหน่อยไอ้สัตว์มึงเลี้ยวกูโอ้ยแม่งไปต้นเหี้ยนึงละ กูยังเบื่อเลย แล้วกิบแม่งของอย่างโง่เลย กูจะทนกับแม่งว่ะ ครับตัวแรกมาละโอ้โหยละมุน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 ไปไหนวะน่ะโอ้ลูกพี่ผมว่าไปสวนนี่เหอะโอ้สวนมีตั้งเยอะแม่งไปสวนนี้ไอ้กูเข้าดงไผ่อีกแน่เลยกูว่าแน่ๆตัวที่เหลือก็ สามสิบวิ เนี่ยตัวสองแล้วตัวสองเฮ้ยเชี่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 ยแม่งเลี้ยวไปตรงนี้แม่งเลี้ยวไปตรงนี้ หยิบมา โอ้โหไอ้เหี้ยพ่อมึงตายอู้ ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่หยิบสีทองมาเลยนะไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยกูอยากเบื่อไปเหี้ยเงียบไปตัวแต่คุณมึงหยิบมา โอ้ไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกับต้นถั่ววะ โอ้ยตัวหนึ่งแม่งเข้าพุ่มไม่โน่นแล้วนะ มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยตรงนี้อ่ะแกโวเคโน่เนี่ย โอ้โอ้ กูจะร้องไห้ไอ้สัส เดี๋ยวลองขายทั้งหมดดูนะครับได้กี่บาท สิบสองล้านไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย โอ้ เนี่ยของแค่นี้เดียวเองเว้ยโอ้โหเกินไปว่ะ พอตัดไปตอน skill รีอีกทีนึงนะโหไอ้เหี้ยแม่งไม่ไหวว่ะทำกับกูแบบนี้พ่อมึงตาย โอเคครับแต่ไหนก็ตรงนี้คือกูขี้เกียจรอแม่งละคือตอนนี้ผมจะทำเป็นผลยักษ์ในดีลองเลยกัน คนที่ต้องใช้ตอนนี้ก็คือโทเวลก่อนผมจะย้ายให้มันมาติดกันให้หมดกัน โอเคต้นแรก ผมมากองกันให้หมดเลย เออ เออแบบนี้ดิ โอเค โอเค แล้วก็อันสุดท้ายอืม เปิด master เลย master สปริงกุย สองอัน ก็รีส สี่อัน อ่าโอเค basic มือกูปักมั่วหมดเลยอะ แล้วก็ advance advance นี่ไง advance สักเสียง มือกูปักหมดอะ โอเคครับเดี๋ยวไปละ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกครึ่งชั่วโมงเลยว่าพวกเราจะได้ผลใหญ่ขนาดไหน โอเคครับนั่นเดี๋ยวผมจะกอคลิปสักหนึ่งชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่ง ตอนแบบเก็บผลแบบมาครบเลยแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็คือครบเวลาละ เดี๋ยวเราไปขายดูได้กี่บาท พวกมีประมาณนี้ อืม เท่าไหร่วะ โอ้ยี่สิบสี่บี โอ้กูจะบ้า เชี่ยแพ้เสียงในหัว อุ้ย เชี่ย กูแพ้เสียงในหัว อุ้ย อุ้ย เฮียแพ้เสียงในหัว โอ้ นี่ โอ้โห ห้าสิบเก้าบีอะเนาะ สุดไปไหนอะ <laughs> ไอ้เหี้ยคนรวย เฮ้ย คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน ไปละ บ๊ายบายจ้า